สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งพ่อค้า อย่าพลิกดูหลายเด้อพ่อค้า สีสวยไหม ฮะ
สวย สวย สวยเหมือนคนทำ
เอาบ่เอานั่นมาบ่
เอาอย่างเนี่ย
เอาแปรงมาไว้ท่า
เอาไปหยัง
เอามาไว้ท่าทานว่ะ
หัวควายมาอยู่ตัว
อืม พี่น้อง ย่างขึ้น ย่างขึ้น อืม ไม้ใหญ่ๆเลย พ่อค้าบ่ทันได้มีคนมาอยู่ ฮ่มก็บ่มีเด้พี่น้อง
ผมพัก
ฮ่มพัง บ่มี ขายไก่ได้สิไปซื้ออยู่ดอก ขายหยังก็ว่าสิซื้อฮ่มซื้อฮ่ม บัดไปซื้อของแล้วเงินก็เบิด เอ่อ ก็บ่ได้ฮอดฮ่ม แดด ยืนย่างตากแดด ยืนย่างตากแดดนี่ละ อืม ไส้กรอกบ่ทันได้เอาขึ้น มันยังแดดอยู่ ย้านมันนั่นแตก ให้อั่นมันฮ่มอีกจักหน่อยก่อนจ้ะพี่น้อง ขายไส้กรอกขายอยู่หั้นมันยังพอมีฮ่มเดะ ย่างพอเหิมๆย่าว่า อย่าฟ้าวย่าง
ว่า
เออย่างเหิมๆไว้ ย่าเพิ่นบอกย่างเหิมๆอย่าเพิ่งย่างสุกดี
มันสิบ่ทัน
อย่าเพิ่ง เออ เลาว่าให้คนมาย่างแล้วจั่งเอาลง นี่ ถ้า แต่ถ้าคนมาย่างแล้วถ้าเรามามัวแต่ย่างซี้มันก็บ่ทันพี่น้อง เดี๋ยวต้องย่างไว้สิจักหน่อยแล้วก็ขึ้น ไก่ย่างของเราโดยตาหน่อย เพิ่นเพิ่นอยากขาย
อุ้ย ผู้ใดมัด ผู้ใดมัดแล้วเนี่ย
บ่ดีบ่
มัดเยี่ยมเลย
แม่นี่แหล้ว เพิ่นอยากขาย เพิ่นว่าให้ข้อยขายแหน่เฮ้ย ข้อยอยากขายซั้น
ลองมึง
อืม ให้ข้อยขายแหน่ มื้อนั้น มื้อ มื้อวานนี้เพขายไส้กรอก ก็เลยได้เอาเงินมาลงทุนให้เบิด เงินที่ลงทุนขายไส้กรอกก็หาบ่พ้อทีนี้ ขายไก่ได้พู้นล่ะ เพิ่นว่าข้อยอยากขายไก่ย่างให้ข้อยลองขายแหน่เฮ้ยซั้น เออ คันอยากลองก็ขายซั้นตั่วเนาะพี่น้อง เลาอยากเฮ็ด เลาอยากมีอาชีพของเลาแหม คือจั่งพี่น้องเข้าใจบ่ เลาสิแยกสาขาจากแพแหม เลาสิตีตัวออก <laughs> ขายไก่ย่างแหม
ดังแล้วแยกวงเลย
เออ เบิ่งแม่ค้าเพิ่นก็มาจองนั่น จองหม้องถ้าขายผักไว้ ตั่งไผตั่งมัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่า อั่น เพิ่นมาแล้ว เพชรก็อยู่หม้องที่เพชรขายยำคือเก่าล่ะพี่น้อง เดี๋ยว
สี่ห้าหก
ว่ามีการนับ นับพร้อม
ได้อีกสิบไหมหมด
<laughs>
นี่ท่านกับท่าน บ่ท่านกับบ่ได้กิน
<laughs> ขาย ขายคือเฮ็ดน้อยแท้ล่ะ สิมีคนซื้อ สิมีคนซื้อบ่
ขายได้แล้วไม่ใหม่หนึ่ง
เออ เพิ่นประเดิมให้แล้วไม้หนึ่ง ผู้ใดล่ะ
พอ
บ่แม่น
ลงมา
<laughs> ผู้ใด
รอบรอบ
สีสวยอยู่เดะพี่น้อง สีสวยอยู่นะคะ สีสวย
งามเนี่ยสี
สีสวยเหมือนคนหมักเลย
ให้มันโทมก่อนยัง ใส่กอขึ้น
อืม นี่ไส้กรอก ไส้กรอกเราก็ทำมาเหมือนกัน แต่ว่ามันยังแดดอยู่ เพชรก็เลยยังบ่แขวน ถ้าแขวนย้านมันแตกแหมพี่น้อง สีสวย เบิ่งเด้อ ไส้กรอกเราสีสวยนะคะ ดูสิ เราผึ่งมาจากบ้านแล้ว ถ้าสิผึ่งอีกย้านมันแตกก่อนแหม เดี๋ยวถ้าลูกค้ามาก่อน ก็จั่งผึ่งขึ้น เพิ่นก็ ไทบ้านเพิ่นก็หาของมาขายคือกัน อีปู อีกะปู แล้วก็ อั่น อิหยังเกาะ ปลาแห้ง เราก็สำหรับเราเราก็ขายนี่ ไก่ของเรา
อืม มักไปอย่างเดียว
เออ
วัดตะวัน สะอาดปลอดภัย เหียแตกเหียแตน
แต่ไม่มีร่ม เหี่ยแตกเหี่ยแตน ตาเหลือโตนเนาะพี่น้อง เหี่ยแตกเหี่ยแตน ขายได้แล้วไม้หนึ่ง เพิ่นซื้อไม้หนึ่งแล้วหว่างหนึ่งนี่ แต่ว่าบ่ทันได้สุก <laughs> เพิ่นว่าเอาไม้หนึ่งแหน่ครับซั้น เอ้า เปลี่ยนแนวขายซั้นบ่เดี๋ยวนี้เพิ่นว่า บ่ อันนี้ตาหน่อยเลาอยากขายก็เลยเฮ็ดให้เลาขาย เพชรก็สิกลับไปยัดไส้กรอกคือเก่าล่ะพี่น้อง ให้เลาขายของเลา เพชรก็ยามมื้อเช้าเพชรก็สิขายไส้กรอก ถ้าเกิดเบิ่งมื้อนี้ ถ้าเกิดว่ามันขายโอเคก็ มื้ออื่นก็สิให้เลา ขาย
อื่นสิเฮ็ดจัก หาร้อยไม้
ป๊าด
ถ้ามื้อนี้ขายหมดยี่สิบไม้นี่
<laughs> ถ้ามื้อนี้ขายเบิดยี่สิบไม้ มื้ออื่นสิเฮ็ดเพิ่มบ่
อืม สิไป
อืม
สิไปแมคโครอยู่
อืม
เพิ่นบอกให้ไปแมคโคร
บ่
อืม
เบิ่งติล่ะพี่น้องตาเหลือโตนเนาะ อิหยังร่มก็บ่มี หมวกก็บ่มีใส่ ตาย
ใจเย็น
ใจเย็นเย็น
เหี้ยเขาตา ห่มลมพัดพังหมด
เขาเจ้าว่า โอ้ย สองผัวเมียนี่บ่อยู่บ่เซาจักเที่ยซั้น เพิ่นผ่านมาหม้องหนึ่ง เพิ่นผ่านมาเพิ่นว่าบ่พากันอยู่กันเซาอีหลีเดี๋ยวนี้ซั้น มันก็อยากได้เนาะพี่น้องมันบืน แต่บัดนั้นมันก็ เพิ่นว่าล่ะ หา แต่บัดนี้ยังบ่ทันได้ นี่อยู่ มื้อเช้าไปซื้อของมาเทิงมาเฮ็ดไส้กรอกเทิงมา อั่น อั่น นี่ไก่ แต่ว่าไส้กรอกบ่ทันได้ยัด แต่ว่าเตรียมของไว้แล้ว ก็เลยออกมาขายไก่ พาตาหน่อยออกมาขายไก่ก่อน ยังไม่มีใครมาขายเพราะว่ามันแดดอยู่ เราร้านขายไก่เราต้องออกมาก่อนเพื่อน เพราะว่าเรากว่าเราจะมาดังไฟ กว่าเราจะไฟจะคุ กว่าไฟสิคุเป็นถ่านแหมจ้ะพี่น้อง กว่าสิย่างสุกทีนี้ เอาซุอย่างซุแนว
ทับร้านบอก
อืม เอาซุอย่างซุแนว พ่อ พ่อสิไปรับลูกรึให้แม่ไป
จะย่างได้ยังบอก
ได้
เดี๋ยวก่อนไปครับก็ได้
ซื้อเส้นมาให้ข้อยนำแหน่เด้อ
เจ้าบาทเจ้าเสร็จ
โลหนึ่ง
โอ้คือเจ้าเงียบก็ได้เนี่ยเดี๋ยวไปซ่อมปั๊มน้ำอยู่
อืม ข้อยย้านข้อยบ่ทัน เทิงลูกสิไปโรงเรียนอีก เฮ็ดช่วยกันไปล่ะพี่น้อง
เพราะว่าอันนี้มันเฮ็ดง่ายอยู่
ย่างพอเหิมเหิมไว้ก่อน อย่าลืมเอาไปเพิ่นเด้อล่ะเพิ่นสั่งไว้
ไปงานห้อง
ไป พี่น้อง อืม เดี๋ยวถ้ามีคนมาย่างแล้วเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ถ่ายตั้งร้านตากแดดให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ตากแดดตากแดดจ้า ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ไผอยู่ใกล้อยู่ เอ่อ ใกล้ใกล้ก็มาช่วยอุดหนุนแหน่เด้อจ้า
โอ้